ชีวิตชีวะคนบ้านไพรชาวนาชาวไร่เป็นสุขใจในงานบุญ ฟ้าสว่างยับรัวรุโนไทย อยู่เสมอ วันนี้คงต้องมีวันพบเจอแล้วใครที่มา โบกมืออำลา รำวง ใส่กระโปรงวับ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  อาระอาแรมอยู่บนฟลอร์เต้นรำ เกิดมา เป็นคนต้อยต่ำกระด่างกระดำดังเม็ดดิน นะพี่จ๋าเพราะมองฉันเป็นแค่เพียงอาหารตา นะคุกขาทรำวง มีผู้เฒ่ากำลังเฝ้ารอทั้งแม่และพ่อคอยเฝ้ารอใจบุญหนุนส่งจึงปล่อยลูกสาวที่รักมาเป็นสาวรำวง จึงปล่อยลูกสาวที่รักมาเป็นสาวรำวง ก็ สาวใจกล้ากระโดดขึ้นบนเวที ตามวันใหม่ยามมาฟ้าราตรี ฉันไป ตรี ร้อยวันพันปีรับไมตรีอยู่เสมอ หกปีวันพบเธอแล้วใครที่มือคราวบอกมืออำลา